จะนอนกี่โมงอ่ะ
อิวง่วงแล้วเหรอ
อืม นี่มันจะ4 ทุ่มแล้วนะ
ถ้าอิวง่วงอิวนอนก่อนเลย เดี๋ยวเค้กปิดคอมแล้วเดี๋ยวไปคุยโทรศัพท์ต่อแป๊บนึง
อ๋อ อืม
เดี๋ยวรีบมานอน รับรองพรุ่งนี้เช้าไม่สาย ฮัลโหล อืม ทำไมไม่นอนอีกอะ
ยูนอนไม่หลับอ่ะ
เป็นไรเปล่าทำไมนอนไม่หลับ
ทีเค้กยังไม่นอนเลย
โทษทีคุยเพลินไปหน่อย แล้วสรุป มีอะไรทำไมนอนไม่หลับ
ไม่รู้อ่ะ
เห็นไหม เป็นไร
ไม่รู้อ่ะ บอกไม่ถูก
งั้นก็นอนได้แล้ว เลยเวลานอนอีกมาเยอะแล้วเนี่ย
อืม เค้ก
ไม่ยอมนอนอีก เป็นไรไหนบอกเค้กเร็ว
นอนไม่หลับอ่ะ
นั่นแหละ อะไรทำให้นอนไม่หลับ หึ
อิวยังสำคัญสำหรับเค้กอยู่ไหมอะ
สำคัญดิ หึเป็นไร หึทำไมจู่ๆถามแบบนี้ คิดถึงป้าเหรอ
เปล่า
อิวสำคัญสำหรับเค้กเสมอนั่นแหละ หึ สำคัญตลอดเลย หึ ไม่มีตอนไหนไม่สำคัญเลยนะรู้ไหม หลับตานะ เดี๋ยวก็หลับ